ดีค่ะทุกคนวันนี้งานช้างมาแล้วค่ะ ลงสีเสร็จแล้ว <laughs> อย่างที่เห็นเลยเพราะว่าเป็นชื้น
แกล้งมีก็บัง แกบังตา
ชื้นฝนรั่วหลังคารั่ว วันนี้ช่างเขาก็เลยมา เหมาช่างมารื้อฝ้าแล้วเดี๋ยว เช็ครอยรั่วแล้วค่อยปูใหม่ตีมาตีฝ้าใหม่ เลยกลายเป็นงานช้างเราก็ต้องลุยไว้ก่อนเนาะก่อนกลับ นี่กำลัง
จะสั่งกับแวะมาคันนึง
ทำ
ลอง
มุยเย่ไว้โบกูมุยเย่
อ๋อมันยิงท่านี่ไงเจอแล้วเจอรอยต่อแล้ว
ช่างมาได้ทันใจดีมาก มาดูเมื่อวานวันนี้ลุยงานให้เลยนี่แหละประทับใจฝรั่งเขาละ แถบบงอาแวกฝรั่งสุดวีเซอร์วิส
เวลานั่นก็เขาได้ขึ้นไปดูได้
<laughs> ใช่ใช่
ห้องจะติด
ต้องไงจะเข็ม
ฮะ
ไหนเห็นแล้วรู้มั้ย
เห็นไหม
เห็นไหมเห็นรูเลยไหมนะลุยโคคาเต้ฟอเรือทัว
มีน้ำอะนะ
อิลิยาฟอโลตอมเบียเรือทัว
ต้องรู้อย่างเงี้ยมันต้องเห็นนะ
โคคาเต้โซเลแมทน้อง
ระวังหัวเด้ อไปทีเดียวเลยนะ
Ouais, il voit le soleil.
เว้ยลุยโคคาเต้เดชา อืม
อ๋อ
อืม เว้ย
อ่านึกว่าช่างอื่นเขาลืมเขาก็ต้อง
นั่นนานละ
Ah ouais, c'est les grandes plaques de plâtre.
อื ม โบกูมุยเย่น่ะ น้ำเยอะมาก
Ah, tu vois, il y a de l'isolant dedans. Il y a de l'isolation dedans.
อ้าว
Ouais.
มันใช้ไม่ใช้ไม่ได้
อ้าวอุ้ย
หักเลยหักเป็นชิ้นเล็กๆเลย
หักไปเลย
อืม เพราะมันชื้นน้ำเนาะ โบกูโอเดดอง
หักครึ่งไงมันเป็นแผ่นแผ่นอะไร
อืม มีรูรั่วเยอะไหมน่ะ
ก็จะต้องดูทีมครับ
เพราะว่าทำกลางวันเงี้ยดีจะได้เห็นชัดเจนเลย
เนี่ยแผ่นนี้หนักสุดครับเนี่ย
น่ะ
พื้น
โบกูโอ อืม ใช่เพราะว่าแผ่นนี้เยอะมากเลยน้ำอ่ะ
เดินหน้า เอาไป มึงแกะแกะเออเวกตัวนี้
<laughs> ล็อก <laughs>
รักมากเลยมันติดทิ้งมา เนี่ยเดินหน้า เอานี่ไปเลยเนี่ย แต่ตรงแอร์มันช่วยกันข้างหลังมันติดด้วยนะ
เก็บปูนต้องเก็บปัดเก็บปูนออก
มึงต้องเก็บปูนก่อนนี่มันติดปูนมึง
<laughs> เอาตีนเคลียร์ตีนเคลียร์เลยเขี่ยปูนทิ้งอืม
อันนั้นเขาเรียกฝ้าปูน
นั่นเราถ่ายถ่ายวิดีโอยังไปบอกช่างเขาอีกเดี๋ยวเขาเอาแผ่นปูนเบี่ยงมาก็ยุ่งเลย <laughs> รอดไหม อืมเว้ย <laughs> เออ นั่นละ
ทาสีไม่ได้
หลบไปบอลด้วย
นะหัวหัวช่างหัว <laughs> ระวังหัว เราอยู่ไกล
ทีนี้เราฝุ่นนะครับ
อยู่ไกลก็เสียงดังอะนะ
ฝุ่นฝุ่นหลอดไฟ
ช่างหลอดไฟ หลอดไฟ
นะ เออกูลืมแล้ว
อืม
บอล เก้าสิบจำไว้นะ
เก้าสิบ
เออระหว่างกลาง อันนี้เมตร เมตรหกระหว่างกลาง เก้าสิบกับเมตรหกระหว่างกลางเอาสองเข็มก่อนเลย รูไฟเท่าเดิม
เดี๋ยวเขาก็จะมุงให้ใหม่แต่เช็คหลังคารั่วก่อน เพราะน้ำชื้นอยู่เยอะมาก อืม
เมตรหก
เออเมตรหก
หกเซน
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยว
แล้วก็เก้าสิบ
ที่ทำให้ชมใหม่อีกนะคะ ตอนนี้กำลังรื้อ รถนั่น อุ้ย นั่นไงหล่นมาละ เดี๋ยวก็จะเห็นรอยรั่ว อืม รอยรั่วรอยชื้น จำเป็นต้องรื้อทำใหม่ ทางนี้เขาก็กำลังขัดสีกันนี่ ช่างสีก็ลุยสี ขัดกันใหญ่ เพราะเขาลงไปแล้วรอบแรก เมื่อคืนฝนเทให้ยกหนึ่ง น้ำยังมีรอยขังอยู่ อันนี้กำลังช่วยกันขัด ช่วยกันแต่งสี
เนี่ยตรงเนี้ย
ช่างสีก็ทำสี ช่างฝ้าก็ทำฝ้า ตอนนี้ก็ช่วยกันลุย จะได้เสร็จไวๆ โอเคนะคะ ทุกคนทุกกำลังแรงใจ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แหมเอ้ยบอลนะกูลืมค้อนมา นี่เข็มมันได้อยู่ไหน
ได้อยู่หลังบ้าน
อยู่ฝั่งนี้ดิ
เก็บอีกช็อตนึงตอนนี้
งานเหล็กหลังคาถ้าจะเอาเขาก็ให้เลยนะ
เริ่มปิด
อ่าถ้าเราว่างไหนเราก็ไปเสียบเลยอย่างเงี้ย
ปิดรอย
แต่ไม่ทันแล้วอะ
ก็มันทำบ้านเจแล้วไม่ได้เข้าไปไง
ผมไม่ได้เข้าไปผมไปพักที่นี่ไง
ปิดรอยต่างๆแล้วค่ะตอนนี้ ได้ฝ้าใหม่ ได้ฝ้าใหม่ หลังคาแล้ววันนี้ แดดดีด้วย
ทาหน่อยเดี๋ยว นี่นะหนูทาแล้วนะเดี๋ยวว่าหนูไม่ทาหัวเสานะ เวลานั้นหนูมองอยู่ไม่เห็นนั่งหน้าไอ้โซฟาเลย
<laughs> อุด อุดรอย รอยรั่ว รอยซึมยาวเลย
งานใหญ่เลยอ่ะ งานงอกเลยอ่ะ ทาสีทีเดียวงานงอกเลยช่างเสือ
<laughs> อันนี้ฝ้าก็เริ่มไปเรื่อยๆ สีหัวเสาก็เริ่มสวยงามขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันแดดดี
เสียงเจ๊ก็โทรมาจับ
ทุกอย่างเริ่ม ฮะ
เขาบอกว่าอะไรนะเหมือนแบบสัญญาณไม่มีเหมือนของหนูเลย โทรไม่ได้
<laughs> สัญญาณอัลเทอร์เน็ต
อ่า
เมืองไทยก็อย่างนี้แหละธรรมดาสัญญาณเน็ต
สัญญาณเน็ตไม่มี
ตอนนี้ก็ต้นไม้ก็ใกล้จะได้ปลูกแล้ว เพราะว่าปรุงดินเต็มแล้ว อันนี้ ทำเยอะเลยค่ะทุกคน ทำหลังคา ทำฝ้า ทำสี ทำ ครบเลย ครบเซตหลังเลยภายนอก วันนี้เก็บภาพนี้มาให้ทุกคนได้ชม ตอนนี้กองทรายเก็บเคลียร์เรียบร้อย ข้ามต้นไม้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ทุกอย่างโอเคหมด โล่งเลย วันนี้เป็นวันที่โล่งเลย อันนี้ช่างสีก็ทำสี เรื่อยๆ ใกล้จะเสร็จแล้ว โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่สมปองเก็บทีละช็อตมาให้ชมเรื่อยๆค่ะ พองานเสร็จแล้วก็จะสวยงามเลยค่ะทุกคน ช่างเข็ม ช่างต่อเติมบ้าน ช่างสี ช่างอเนกประสงค์ค่ะ และทีมงาน นี้ทีมงานฝ้า ฝ้าน้ำหยด ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ ทีมงานพร้อมฝ้า พร้อมจั่ว มาทั้งทีมงาน ตอนนี้กำลังเตรียมตัว ตกแต่ง ทำฝ้า ตอนนี้ทำใหม่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ทาสีรั้วเสร็จแล้ว กำลังตามเก็บสีไปเรื่อยๆ และก็ทำ กระถางดอกไม้ที่จะปลูกต้นไม้หน้าบ้านค่ะ อันนี้ นำทีมงานโดยช่างเข็มค่ะ ตอนนี้กำลังกิ้งสี หากใครกำลังมองหาช่างเดี๋ยวติดต่อได้ เดี๋ยวจะแนบเบอร์โทรท้ายคลิปนะคะทุกคน ต่อเติมตกแต่ง ตั้งบ้านทั้งหลังค่ะ
ตามใจเจ้าของบ้าน
ตามใจเจ้าของบ้าน อ่า ตามใจเจ้าของบ้านด้วยค่ะ เจ้าเจ้าของบ้านต้องการแบบไหนคุยได้ค่ะ ราคากันเองค่ะ ช่างเข็มพร้อมทีมงานค่ะ ทำได้ทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวพี่สมปองจะทิ้งคลิปไว้ คลิป ทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะคะทุกคน